ฉันคงไม่รู้ตัว ไม่ได้ทันระวัง อยากให้เธอเข้าใจ Oh baby นับสัญญาจากนี้ไป หากเรายังต้องเจอ จะไม่ทำให้เธอนั้นต้องรำคาญ Oh baby เธอคงไม่รู้ว่าเพื่อนเธอคนนี้ภายในใจนั้นข้างใน ได้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปเป็นรัก รักเธอหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงแต่เธอได้รู้ไม่มี แล้วเพียงที่เธอไว้
เขานึกว่ามีกลองอยู่แล้วกลองมาถึงปั๊บป้าเนี่ย
ใจ เหลือเพียงแค่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว
มีฉาบด้วย
ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น ก็แค่ทำว่าฉันไม่เคย พูด ไป
อ่า อืม น้องเคยเห็นผู้หญิงไทยคนไหนเอาเพลงนี้มาร้องได้อย่างนี้ไหม
อาจจะยัง
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ครับ
วงน้องมีมือคีย์บอร์ดไหม
มี
คนไหนอะ
นั่นไงเล่นอยู่นะ
เล่นคอร์ดง่ายๆไม่ต้องยากกดทีเดียวแช่ๆแล้วก็เปลี่ยน อะไรเงี้ยพรุ่งนี้พี่ขอเล่นเพลงนี้ให้พี่ดู
อืม ได้ไหม
แล้วรีบถ่ายคลิปเพลงนี้โพสต์
เลยล่ะ
โดยเร็วในค่ายนี้พรุ่งนี้
อืม
เดี๋ยวพี่ช่วยดู แล้วก็ น้องเป็นผู้หญิง เสียงสูง แล้วก็เสียงหวาน พี่โบกี้เป็นผู้หญิงเสียงสูงและเสียงหวาน สิ่งที่จะช่วยให้น้อง ต่างจากผู้หญิงคนอื่นที่เป็นหน้าตาและเสียงแบบน้องและเหมือนพี่โบกี้คือ พากินสันกับตู่ภพธร ใช่ แต่ถ้าอยากจะไปเร็ว อยากไปเร็วเขาควรฟังใคร อยากจะไปเร็วกว่านั้นควรฟังใคร
ตอบได้ฮะไม่พิมพ์ผิด
ไหนน้องคนไหนฟังเอมี่ไวน์เฮาส์นะ เขาควรฟังใครอ่ะ ทำให้เขาไปไกลจากพี่ โบกี้ให้เร็วที่สุด
เจฮัทเหรอฮะ
Dream Girl ใช่ไหม
อ่า
ที่ตัวหนาๆสวยน้อยแต่ บวกคนนั้นด้วย ช่วยส่งชื่อคุณคนนั้นให้เขา นะ
วิทนี่เหรอครับ อ๋อ
วิทนี่เก่งแต่แก่ละ พี่ไม่อยากไปช่วยน้องๆแล้วเจอเพลงคิดคิดแล้วแค้นสุดขีดนึกออกไหมไม่พี่ไม่อยากเจออะ
ครับ
เออ ไม่อยากเจอหรือพี่ไม่อยากไปเจอวงผู้หญิงเล่นเพลงเร็วแล้วยังเล่นเพลงของ กระโดดกอดของพี่แพทอ่ะ
เคลียร์เหรอครับ
ไม่อยากดูอ่ะ
อ่า
ไม่อยากคือตอนนี้อย่างนี้วิธีคิดคือว่าถ้าเขามีเสียงแบบนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วร้องแบบนั้น เขาใกล้พี่โบกี้มากทำไงให้เขาหนีพี่โบกี้ไปไกลๆให้เร็วที่สุด นะ
อืม
ฮะเข้าใจนะ พรุ่งนี้รอดูเพลงเมื่อกี้เล่นกับเปียโนนะ
อ่า
เย่
มือเปียโนแกะเลยนะฮะอย่าลืมนะฮะกดคอร์ดแช่นะฮะ
เอาละเอาละมีใครอีก
อ้าวมีตรงนู้นฮะ
อ่ะมาเชิญฮะเชิญเลยฮะ
ตีลังกาออกมาได้เลยครับ
มากางเกงน้ำเงินกางเกงดำ